หลวงพ่อจาด วัดบางกระเบา พระเถราจารย์ผู้มีอำนาจจิตสูง มีตบะบารมีธรรมแก่กล้า มีชื่อเสียงโด่งดังในอดีต ประวัติหลวงพ่อจาด หรือพระครูสิทธิสารคุณ เดิมชื่อจาดวงกำพุทธ เกิดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2415 ตรงกับวันอังคารเดือน 4 ปีวอก แรม 6 ค่ำ ที่บ้านดงน้อย อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราบิดาชื่อนายปอ บางตำราว่าชื่อนายเปอะ วงกำพุทธ ส่วนมารดานั้นไม่ทราบชื่อ เนื่องจากถึงแก่กรรมตั้งแต่ท่านยังเยาว์ ต่อมาบิดาได้ยกท่านให้เป็นบุตรบุญธรรมของนายถิน และนางหลิน สีซัง คหบดีชาวบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งทั้งสองท่านได้ให้ความรักและความเมตตาแก่ท่านมาก เพราะไม่มีลูกเป็นของตนเอง ประวัติในวัยเยาว์ของท่านมีได้บันทึกไว้ แต่เมื่อท่านอายุครบ 20 ปี บิดาบุญธรรมของท่านได้นำท่านไปฝากกับพระอาจารย์ที่วัดบ้านสร้าง เพื่อเรียนการขานนาค การอยู่กับพระภิกษุรูปอื่น และการปรนนิบัติอาจารย์ เมื่อฝึกอบรมได้เป็นเวลาพอสมควรแล้ว ก็ถือเอาวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2436 ทำพิธีอุปสมบท ณ พัทธสีมาวัดบ้านสร้าง อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีท่านพระครูปราจีนบุรี แห่งวัดหลวงปรีชากุล เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์อ้วน วัดบ้านสร้าง เป็นพระกำวาจาจารย์ และพระอาจารย์หลี วัดบางคาง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ก็ได้เดินทางไปโปรดบิดา คือนายป่อ ที่วัดเกาะแก้วเวฬุวัน ตำบลดงน้อย อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วได้จำพรรษาที่วัดนี้ ขณะที่ท่านจำพรรษาที่วัดเวฬุวันนั้น ท่านได้มีโอกาสศึกษาวิชาจากพระอาจารย์จันทร์ บางตำราว่าชื่อพระอาจารย์จีน ซึ่งเป็นพระเถระที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น และยังเป็นผู้สอนภาคปฏิบัติ พระภิกษุจาดจึงได้ฝึกกรรมฐานจนแก่กล้า ครั้นพรรษาที่สองจึงได้ติดตาม พระอาจารย์อ้วนไปศึกษาพระปริยัติธรรม กับพระอาจารย์อยู่วัดไกรศรี บางกะปิ กรุงเทพมหานคร และเมื่อพรรษาที่ 4 ท่านจึงได้กลับมาจำพรรษาที่วัดบางกระเบา หลังจากนั้นท่านได้ออกธุดงค์อยู่ในป่าเป็นเวลาหลายปี ได้พบพระภิกษุมากมาย อาทิ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง จังหวัดนครปฐม และอื่นๆ พระภิกษุจารย์ได้ศึกษาวิชาหลายแขนง เช่น คาถาการปล่อยคุณไสย เมตตามหานิยม และอยู่ยงคงกระพัน เมื่อพระภิกษุจารย์อายุประมาณ 40 ปี ท่านได้เดินทางกลับไปจำพรรษาณวัดบางกระเบา อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่อจาดเป็นพระที่เก่งทางด้านคาถาอาคม ทั้งวิชาบังภัยล่องหน หายตัว และวิชามหาอุดอยู่ยงคงกระพัน แต่จะไม่แสดงตนว่าเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ โดยท่านจะใช้วิชาดังกล่าวก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้น ยุคสมัยนั้น ประเทศไทยตกอยู่ในภาวะสงครามมหาเอเชียบูรพา วัตถุมงคลของหลวงพ่อจาดได้มีการจัดสร้างกันหลายครั้ง แต่ครั้งที่ยิ่งใหญ่และสร้างกันเป็นจำนวนมากนั้น เห็นจะได้แก่เมื่อคราวเกิด สงครามมหาเอเชียบูรพา ปี 2483 ซึ่งพระคณาจารย์ ผู้ทรงคุณวิทยาคมต่างๆ ทั่วประเทศก็ได้จัดสร้างวัตถุมงคลแจกเหล่าทหารหาญกันในปีนี้เป็นจำนวนมาก หลวงพ่อจาดก็ได้รับอาราธนาจากจอมพลป.พิบูลสงคราม ให้ไปปลุกเสกเครื่องรางของขลัง เพื่อแจกจ่ายให้กับทหารตำรวจและประชาชนจังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่อจาดสร้างเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์ ด้านหลังเป็นพระมหาอุดนั่งอยู่กลางดอกบัว มีทั้งเนื้อเงินลงยาและทองแดง เกียรติคุณแห่งเหรียญหลวงพ่อจาดได้มาประจักษ์ขึ้นเมื่อ มีเครื่องบินฝรั่งเศสมาทิ้งระเบิด ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเกิดปาฏิหาริย์เลื่องลือไปทั่ว จนได้รับสมญานามว่าเทพเจ้าแห่งภาคตะวันออก หลวงพ่อจาดก็ได้รับนิมนต์ให้ปลุกเสกของขลังมากมาย แต่ที่สำคัญคือแหวนมงคลเก้าที่ทำขึ้นเพื่อแจกจ่ายแก่ทหารที่ออกรบ จนเกิดเหตุอัศจรรย์เป็นที่น่าเกรงขามต่อศัตรู คือทหารไทยอยู่ยงคงกระพันชาตรี จนทำให้ชาวต่างชาติตั้งชื่อเรียกขานทหารไทยว่า ทหารผีหลวงพ่อจาดมรณภาพเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน บางตำราว่ามิถุนายน พุทธศักราช 2499 สิริอายุรวม 85 ปี